หากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่ประชาชนเลือก สามารถทำหน้าที่แทนประชาชนได้เป็นอย่างดี มีคุณธรรม เสียสละ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน สมกับที่ประชาชนไว้วางใจ ก็จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข ปัญหาของประชาชนได้รับการเยียวยาแก้ไข บ้านเมืองพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเพื่อเลือกคนที่ใช่มาบริหารเมืองนี้ ประชาชนมีความจำเป็นจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง กับ ห้า ทริคการเตรียมตัวให้พร้อมไม่มีสะดุด ก่อนไปหย่อนคะแนนเสียงเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ทริคที่หนึ่ง ประชาชนจะต้องตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน ประชาชนจะต้องตรวจสอบรายชื่อตนเองจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อตนเองจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยตนเองได้ที่สำนักงานเขตหรือสถานที่เลือกตั้ง จากนั้นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน เจ้าบ้านจะได้รับหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และสถานที่เลือกตั้ง ซึ่งสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของตนเองได้ แต่การตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มักมีปัญหาเกิดขึ้น จะมีปัญหาอะไรบ้าง ไปดูกัน ปัญหาที่หนึ่ง ไม่พบชื่อตนเองในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง การแก้ปัญหานี้ ประชาชนจะต้องไปดำเนินการขอเพิ่มชื่อที่สำนักงานเขต ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน หรือภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะต้องเตรียมหลักฐานการขอเพิ่มชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งดังนี้ คือ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่นที่ทางราชการออกให้ มาแสดงต่อนายทะเบียนท้องถิ่นเขต เพื่อทำการเพิ่มชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ไม่มีชื่อในบัญชีรายชื่อให้เรียบร้อย ปัญหาที่สอง พบเจอชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือมีรายชื่อบุคคลอื่นแอบแฝงอยู่ในทะเบียนบ้าน ปัญหานี้แก้ได้ เจ้าบ้านจะต้องไปดำเนินการขอถอนรายชื่อที่สำนักงานเขต ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน หรือภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะต้องเตรียมหลักฐานการขอถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งดังนี้ คือ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่นที่ทางราชการออกให้ มาแสดงต่อนายทะเบียนท้องถิ่นเขต เพื่อทำการถอนชื่อผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่มีชื่อในบัญชีรายชื่อ ทริคที่สอง ตรวจสอบความพร้อมในการไปเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ประชาชนจะต้องตรวจสอบว่าตนสะดวกเดินทางไปลงคะแนนเสียงหรือไม่ หากพบว่าตนเองไม่สะดวกเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะต้องปฏิบัติตนดังนี้ ประชาชนจะต้องทำหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน เจ็ด วันนับแต่วันเลือกตั้ง โดยประชาชนจะต้องขอรับแบบฟอร์มสถ ผถ หนึ่งทับแปด หรือทำหนังสือชี้แจงเหตุที่ทำให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ พร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน โดยจะต้องนำไปยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่นเขตด้วยตนเอง หากไม่สะดวกไปยื่นด้วยตนเอง ให้มอบหมายผู้อื่น หรือส่งทางไปรษณีย์ และเพื่อความสะดวกมากขึ้น สามารถแจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โบลา ดอท โดปา ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote คลิกไปที่หัวข้อ การแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทริคที่สาม ประชาชนจะต้องศึกษาข้อมูลของผู้สมัครรับเลือกตั้ง โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่น รับรู้ปัญหาของท้องถิ่นอย่างแจ่มแจ้ง และพร้อมมีใจช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ สอง ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องมีคุณธรรม รู้จักเสียสละ และไม่เห็นแก่ตัว สาม ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ดีจะต้องมีรูปแบบการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่ผิดกฎหมาย และไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง เช่น แจกเงินหรือสิ่งของที่เข้าข่ายการซื้อเสียง สี่ มีการนำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและปฏิบัติได้จริง ห้า ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อร่วมกันพัฒนาแก้ปัญหาอย่างตรงจุด หก เป็นผู้นำที่ดีและเป็นแบบอย่างของการรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม พร้อมกับมีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย ทริคที่สี่ ประชาชนจะต้องติดตามข่าวสารการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เท่าทันทุกสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง ทริคที่ ห้า ดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโควิด สิบเก้า ก่อนการเลือกตั้ง เพื่อให้สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ประชาชนจะต้องดูแลรักษาร่างกายให้ห่างไกลโควิด สิบเก้า โดยการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ และนี่คือ ห้า ทริคง่ายๆ ที่จะทำให้คุณมีความพร้อมออกไปเลือกตั้งแล้ว เสียงของคุณสำคัญ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดโมงเช้า ถึง ห้าโมงเย็น ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง